ครับสาวน้อยนะครับ มออะไรนะ มออะไรนะ
สวภา
มอเสาวภาเด็กเสาวภา นะฮะเด็กเสาวภาแต่อยู่ใกล้มากอยู่แค่โลตัสนี่เองนะครับเป็นคนที่ไหนฮะ
เป็นคนโลตัสพระรามสอง
เป็นคนโลตัสด้วยเหรอไม่ใช่คนกรุงเทพนะ
คนกรุงเทพค่ะ
เอ้าชิบหายนึกว่าเป็นคนโลตัสด้วยเออนะฮะ จังหวัดโลตัสไม่มีนะฮะเป็นคนต้องเป็นคนกรุงเทพเป็นคนสารคามขอนแก่นเออร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยไม่ใช่คนทุกที่ฮะนะฮะ อืมบางทีก็ไม่เป็นคนนะ <laughs> ชื่อว่าน้องอะไรฮะ
ชื่อกิ่งค่ะ
น้องกิ่งเหรอ กิ่งไม้หรือกิ่งกิ่งแบบกดกิ่ง
กิ่งก้านใบ
กิ่งก้านสาขานะฮะ
ชะชะใบก้านกิ่ง
กิ่งมากับใครเนี่ยคนนี้
พี่สาว
พี่สาวเหรอนะ น่ารักครับน่ารักพี่สาวน่ารักโอเคครับน้องกิ่งก็ประสบปัญหาเนื่องจากชอบเจาะนะฮะชอบเจาะชอบสักเลี้ยงสักเลี้ยง
ไม่สักอะเจาะแต่หน้าอย่างเดียวซาดิส
เจาะซาดิสด้วย เวลามีอะไรก็ใส่กุญแจมือแล้วตีเฮียใช่ไหม
ใช่ ต้องมีแส้มี
โอ้โห นี่เธอเธอนี่แน่นอนแล้วท่า ท่าทาง ท่าทางของจริงแล้วฮะนะฮะเอ้านะฮะคนข้างก็น่าดูเหมือนกันครับท่านผู้ชมนะสวยนะแต่ว่าหน้ามืดไปหน่อย
หนูดำ
เอาดำมา ดำอย่างนี้นะ ดำมอยฮะ
แต่ว่าดำดีสีไม่ตกนะคะ
อ่าใช่ใช่ดำมอย
ดำ
อ่าดำมอยก็มอยดำ <laughs> ไม่ใช่ดำมอยนี่ก็คือดำดำเนียนนะฮะนะไม่ใช่หมอยดำครับนะฮะ
อ๋อค่ะ ดำเหมือนกัน
ดำนะเออดำเหมือนกันเหรอไม่
ไม่ไม่ใช่แค่หมอย
ไม่งอกอ่ะ ยังไม่งอกใช่ไหม
ไม่งอกค่ะ
ครับแต่ว่าต่อไปก็ต้องงอกนะ
ใช่
เชื่อไหมเชื่อไหมว่างอก
ไม่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้วครับ
ว่าหนูคงกระพันไม่งอกแน่นอน
จริงเหรอโอเคครับเอานะฮะคนนี้เป็นพี่สาวเราใช่ไหมมาด้วยกัน
ใช่
นะครับแล้วก็มากับ สามีเขาบอกหัว
หัว
หัวสุดหล่อนะฮะ
เบาไว้ค่ะ
ครับเออนะฮะชื่อว่าน้องอะไรเรา
หนูชื่อกิ๊กค่ะ
น้องกิ๊กเหรอฮะตอนนี้มีกี่คนกิ๊ก
มีคนเดียวค่ะแล้วเขารักเดียวใจเดียว
อ๋อแหมทำตาเยิ้มเลยนะฮะ เออนะฮะเอาหมามาด้วยแล้วเอามอไซค์มาไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันมาได้เหรอฮะ
ได้
นี่สี่ชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มี ฝนตกไหมที่โลตัส
ไม่ค่ะ
ไม่ตกอ่ะ
มาตอนไม่ตกใช่
อ๋อนะฮะโอเคก็ขอบคุณมากที่พามานะฮะหน้าตาน่ารักน่าชังนะฮะ
หน้าช้ำมากกว่าใช่ไหม
นะฮะ เออหน้าหน้าทุกอย่างครับนะฮะครับเออครับอ้าวสำหรับท่านผู้ชมที่ดูที่เห็นนะฮะก็เก็บไปคิดเอาเองนะฮะเราเห็นหน้าชัดเจนนะครับนะครับเข้าไปดูตัวเองได้นะครับโอเคมาถึงสาวน้อยคนนี้ฮะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเจาะมา ใช่ไหมกิ่งนะฮะอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าปีนะฮะเป็นเยาวชนอยู่นะฮะ ก็ยังเด็กอยู่ส่วนอีกคนน่าจะอ่าสี่สิบแล้วนะฮะ หมายถึงอนาคตอนาคตต้องสี่สิบแน่ๆครับนะก็นะฮะก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับ การจมของจิวที่ปากใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะเนี่ยจมตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม จมมาทั้งหมดกี่เดือนนะ
หกเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
หกเจ็ดเดือนสรุปแล้วก็คือไม่มีหกนะมีเจ็ดเดือนทีเดียวเนาะนะแหมกะว่าจะพูดให้น้อยลงไงพูดให้น้อยลงเออ ให้ดูดีหน่อยเออนะฮะครับก็ เดี๋ยวมาถึงมาหาพี่แจ็คบอกว่าพี่แจ็คช่วยเอาออกให้หนูหน่อย สบายมากครับเอาออกสบายมากนะฮะครับ ก็ไม่มีปัญหานะตอนนี้โสดไหมเนี่ย
โสดค่ะ
นี่กัดฟันเนี่ยนะโสดค่ะ นะฮะนะโสดจริงไหมหรือเปล่านะครับนะฮะโอเคก็ดีใจด้วยครับที่มาเจอเจอพี่แจ็ครับรับประกันได้เลยว่าออกแน่นอนนะฮะจมมาเจ็ดเดือนก็ใช่ปัญหานะครับโอเคตรงนี้นะฮะครับเราเห็นแล้วชัดเจนว่าจมเข้าไปอันนี้เขาน่าจะเป็นหัวเป็นแบนอะ
ใช่ค่ะเป็นหัวตะปูเป็นแบน
คาดว่า ใช่นั่นแหละหัวแบนครับนะฮะเป็นหัวตะปูอย่างที่เราว่านะฮะมันก็จมง่ายนะฮะและอย่างในการการใส่อะ มันต้องใส่อ่าเราต้องคอยเช็คแล้วต้องดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ช่างมันต้องประเมินปากเราให้ได้ถ้าเจาะ
ๆอันนี้คือมินมันสั้นและปากหนูหนา
ใช่ใช่ใช่ปากหนาฮะแล้วช่างเขาไม่ประเมินเออพลาดด้วยช่างที่ไหนอ่ะ
ที่ ตลาดอินดี้ค่ะ
อ๋อที่
อันนี้เป็นช่างต่างจากที่หนูเจาะมาปกติจะเป็นช่างเดียวกันหมดเลย
อ๋อเหรอ อืมช่างเดียวกันหมดหมดเลยใช่ไหมที่อินดี้พระรามสองนี่เองฮะนะฮะโอเคครับแต่เราก็เคยดูพี่ไหมอ่ะ เคยดูพี่ไหม
เคยค่ะ
ไม่เคยเจาะกับพี่เลยเคยดูเฉยๆใช่ไหมเออ
ไกลด้วย
เพราะอยู่ไกลเกิน
ไม่ไกลฮะไกลมากเลยใกล้มากเลย
หนูมีแต่รถมอไซค์ไม่มีไกล
มานี่ ใกล้นะฮะพระรามสองโลตัสมานี่ใกล้มากนะครับที่นี่นะฮะโอเคก็เป็นว่าวันนี้ก็ต้องมาหาพี่จนได้ใช่ไหม มาด้วยความคิดถึงด้วยแหละ อยากเห็นหน้าครับเอาขอบคุณน้องกิ่งมาฮะเดี๋ยวเราจัดการเอาออกให้นะฮะไม่ใช่เรื่องยากครับนะฮะตามน้องกิ่งมาครับสาวสวยเกิดที่โลตัส โอเค เออนะครับเอานะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วอ่ะใช่ไหมนะฮะ หน้ายังสดใสอยู่เลยเจ็บมากไหม
ไม่เจ็บเลย
ไม่รู้สึกเลยนะฮะบอกว่าเอาออกตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะก็คือเซียนนั่นเองนะครับนะเอานะฮะเราก็เห็นแล้วว่าออกไปแล้วครับนะจากนี้ครับตรงนี้นะครับนะตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวให้กล้องจับได้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะเนี่ยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่านะฮะ เป็น รอยนิดนึงนะฮะเพราะว่าจิวมันจมไปตั้งเจ็ดเดือนใช่ไหมนะฮะอืมแล้วปล่อยให้อยู่นานจังเลย
ใช่
ทำไมถึงให้อยู่นานอ๋ออ๋อคิดถึงเขาใช่ไหมคิดถึงไม่อยากออกคิดถึงอยากให้มันอยู่ด้วยนานๆนะฮะแหม อ่ะออกมาแล้วท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วว่าตัวขนาดไหนนะนี่ครับ คือเป็นตัวที่สั้นมากอ่ะนะเห็นไหม
ใช่
เนี่ยมองที่กล้องนะเห็นไหมสั้นมากเห็นไหม แล้วอย่างนะฮะ ปากเราหนาด้วยนะการเจาะแบบนี้ก็ โอกาสจมสูง นะเดี๋ยวเอากลับบ้านไปด้วยเอาไปใส่กรอบแล้วนะดูว่าเนี่ยนะทำให้เสียตังค์นะโอเคเอ้าเจ็บตัวเสียตังค์ด้วยอ่ะหันหน้ามาทางนิดนึงอ่ะก็เป็นว่าเรียบร้อยนะฮะถูกใจไหม พอใจนะ
ค่ะ
คราวหน้าถ้าอยากจะเจาะจอบใคร
เจาะกับพี่
พี่แจ็คดอสันนะโอเคขอบพระคุณน้องกิ่งนะครับขอให้เรียนเก่งๆนะฮะเป็นเด็กดีแล้วก็นะฮะเป็นคนดีของสังคมด้วยนะครับขอบคุณมากครับนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ